ความเคลื่อนไหวของโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ หลังจากที่อำลาตำแหน่งเรียบร้อยแล้วก็เดินทางไปที่รัฐบ้านเกิดก็คือรัฐฟลอริดาแล้ว ก่อนที่จะเดินทางเนี่ยขึ้นเฮลิคอปเตอร์มารีนวันเนี่ยทรัมป์ประกาศว่าเราจะกลับมาในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง แล้วล่าสุดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาโดนัลด์ทรัมป์กลับมาแล้วค่ะ กลับมาในรูปแบบของการเปิดสำนักงานเพื่อดำเนินกิจกรรมตามวาระที่ค้างคาเขาเปิดสำนักงานภายในปาล์มบีชรัฐฟลอริดาค่ะ ซึ่งสำนักงานนี้จะดูแลหน้าที่ของเขาในฐานะอดีตประธานาธิบดีสหรัฐ และหาวาระการบริหารงานต่อไปอ่ะคุณโบ๊ทกลับมาแล้ว ดิฉันเล่าไปถึงเรื่องของการกลับมาของโดนัลด์ทรัมป์แล้วนะคะ คุณโบ๊ท
ครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ คือพอหลังจากที่เขาเปิดสำนักงานในในปาล์มบีชฟลอริดาแล้ว ทรัมป์ก็แถลงการว่าสำนักงานนี้จะรับผิดชอบในการจัดการการติดต่อของประธานาธิบดีทรัมป์รวมทั้งคำแถลงสาธารณะการปรากฏตัวและกิจกรรมเพื่อพัฒนาผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกา และดำเนินการตามวาระของคณะบริหารทรัมป์ผ่านการสนับสนุนการจัดระเบียบและการเคลื่อนไหวสาธารณะ การประกาศนี้เกิดขึ้นในวันเดียวกันกับที่สภาผู้แทนราษฎรแห่งสหรัฐอเมริกาได้ส่งฟ้องต่อวุฒิสภาครั้งที่สองจากเหตุการณ์ที่ทรัมป์เขาปลุกระดมให้เกิดการจลาจลขึ้นในรัฐสภาเมื่อวันที่ หก มกราคมที่ผ่านมานะคะ นอกจากนี้ The Wall Street Journal ยังรายงานว่าก่อนออกจากตำแหน่ง ทรัมป์ได้พูดคุยกับผู้ร่วมงานเกี่ยวกับการจัดตั้งพรรคการเมืองของตัวเองที่เรียกกันว่า Patriot Party ด้วย โอ้โห วันนี้มีความเคลื่อนไหวทั้งของประธานาธิบดีโจไบเดนและอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ด้วยค่ะ
ครับจริงๆถ้าทุกคนยังพอจำได้นะฮะตั้งแต่ตอนที่อยู่ในช่วงเลือกตั้งเนี่ยอดีตประธานาธิบดีทรัมป์เองเนี่ยเขาก็ร่ำๆอยู่แล้วนะฮะว่ามีต้องการที่จะอยู่ต่อก็คือว่าตั้งแต่ตอนที่นับคะแนนเลือกตั้งเนี่ยตัวเขาเองก็ไม่ได้ยอมรับผลรับคะแนนอยู่ต้องนานนะกว่าที่จะยอมรับกันได้ตรงนี้ก็เห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยแสดงเจตจำนงค่อนข้างชัดเลยที่เขาอยากที่จะมีส่วนร่วมนะฮะอยู่ในฉากต่อไปครับ
อืม ใช่ ก็อาจจะส่งผลนะหลายๆเรื่องนะคะ เราจะนำเรื่องนี้มารายงานต่อต่อไปนะคะ